สวัสดีครับพบกับช่องไทยบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้มาที่งานพระธาตุนาดูนนะครับ ได้มากราบสักการะพระธาตุนาดูนนะครับ ครับ วันนี้จากคลิปแล้วครับวันนี้ก็มาดูรถเกี่ยวนะครับเนี่ย งานที่งานเยอะเลยครับ บูธด้านหน้าก็จะมีเทมโก้ครับ ไทยเจริญครับรถตีดิน ครับฝั่งนี้ก็ ปานเจริญการช่างครับ นี่ก็ไทยเจริญครับ ของแท้ครับ จะไปเร็วๆเลยนะครับอากาศโคตรร้อนนะครับ ไทยเจริญ เป็นกระเดินสิบสองครับ ส่วนนี้เป็นโบคู่ครับ แล้วก็มีปานเจริญครับ นี่ก็ไทยเจริญ วันนี้เป็นกระเดินสองร้อยครับ นี่ก็เป็นโบคู่เหมือนกันครับ นี่ครับ ครับผม เป็นไทยเจริญการช่างเซอร์โบคู่ เป็นจะเดินสองร้อยครับ สวยเลยครับ ครับมาดูต่อเลยครับ นี่เป็นบอยเจริญการช่างครับ บอยเจริญ เป็นสเปคตัวเดินสิบสองแมงป่องครับ เลดหมดแล้วครับ เลดมิลเลอร์ครับ นี่ครับ อำนวยการช่างครับ เป็นรถที่ผมเคยเล่นมาครับ ที่ยังไม่ค่อยเห็นมันก็มีควันใจชาวนาครับที่มาใหม่ เป็นรถไม่ใหญ่ครับรถเล็กครับ อันนี้ครับควันใจชาวนาเลขสวยมาก ฝากสองเมตรเก้าตู้ห้าฟุตแปด เป็นจะเดินสิบสองแมงป่องครับ อุ้มสองตันสาม ปั๊มแฟดอีตันครับ อันนี้เป็นเจไฟครับเทอร์โบคู่ ช่วงล่าง สีสวยมากครับ ขวัญใจชาวนาครับ ข้างกันก็อำนวยการช่าง เออปอเจริญรถใต้ดินครับ นะครับปอเจริญครับ เจ้าพ่อไฮดรอลิก สวยจริงๆครับ หน้ากากหน้าสวยมากเลยครับ ครับ รถใต้ดินครับ ของ สมพงษ์ครับ นี่ครับตู้เอครับ สมพงษ์ นี่ครับเทรลเลอร์ครับ เอส เจ็ดร้อยครับ สวยจัดเลย ชัมปุงเคไลครับช่างปุ่มเคไล ล้านห้าครับในงาน นี่ครับนี่ครับ สมพงษ์ตู้เอครับ แคบนิดหนึ่งครับ ข้างๆสมพงษ์ก็เป็นสมบุญครับ สมบุญก็จะเลดเงาครับ นี่ครับสมบุญ สมบุญตู้แอร์ครับ ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นโอ๊ตเจริญตู้แอร์ครับเนี่ย แล้วก็ตู้ธรรมดา สมบุญพัฒนา แดดร้อนมากเลยครับ นี่ครับ รถตัดข้าวครับ อันนี้จะเป็นตัดข้าวมันก็ได้ทั้ง พ่นยาครับตัดข้าวพ่นยา อะไรพวกนี้ครับ รถไม่ใหญ่ครับ มอเจริญครับ รถฉีดยาไฮเทคมอเจริญการช่าง มอเจริญทรัพย์ โอเคครับไงก็ฝากติดตามช่องเลยครับแดดร้อนมากครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ